ทำการตลาดเท่าไหร่คนก็หาคุณไม่เจอ ใครเจอปัญหานี้บ้างนะครับ ที่หลักๆเลยถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณนั้นกำลังแก้ปัญหาให้กับใคร แล้วคนถ้าเขารู้ว่าคุณนั้นมี solution แบบไหนอยู่ที่จะช่วยทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เน้นย้ำนะครับ สินค้าของคุณต้องดีอยู่แล้วเลยนะ ถ้าคุณรู้ว่าของคุณดี คุณนั้นจะต้องทำตัวเองให้ดังนะครับ ให้ดังทำให้คุณนั้นเป็นที่รู้จัก ถ้าคนเขา search หาสินค้าในแนวของคุณนั้น หรือ search หาตัวคุณ เขาต้องหาคุณเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของคุณก็ตาม เขานั้นจะต้องหาคุณให้เจอได้ เพราะฉะนั้น key หลักเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะขายได้ดีๆ ขายได้เยอะๆ โดยที่ทำการตลาดน้อยๆนะครับ ไม่ได้ต้องพึ่งการลง ad ต่างๆ มากมาย คุณนั้นจะต้องทำตัวเองให้ดังทำคอนเทนต์ออกไปให้เป็นที่รู้จักนะครับว่าคุณนั้นเป็น expert หรือเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ ที่คุณกำลังขายอยู่ ลองสังเกตดูนะครับว่าวันนี้คุณทำตัวเองเป็นแบรนด์แล้วหรือยัง ลองดูครับ